สวัสดีครับนี่ตำรวจจราจรสน.หลักสองแจกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ไว้การบนรถเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของตำรวจจราจรสน.หลักสองนะครับวันนี้เอาความหวังดีมาแจกพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราเอาต้นอ่อนทานตะวันนะครับมีสรรพคุณสูงนะครับลดความดันนะครับเบาหวานนะครับเอามาแจกพี่น้องทุกท่าน ต้นอ่อนทานตะวันนี้นะครับเราเป็นผักปลอดสารพิษซึ่งปลูกอยู่หลังป้อมจราจรนะครับเป็นความหวังดีของผู้บังคับบัญชาที่อยากจะมอบให้พี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้เราเอามาแจกฟรีนะครับถ้าทุกคนถ้าใครทานจะรู้ว่าโลหลายตังค์แต่วันนี้เราฟรีนะครับใครสนใจยกมือขึ้นครับผมแจกฟรีนะครับ จ้า จ้าปั่นน้ำมันหอยหรือลูกน้ำจิ้มก็ได้นะจ้า ใครสนใจจ้า จ้า ครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับผม
ครับ จ้าจ้า
สิบห้าวันแจกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้าจ้า
ต้องต้องเคาะมันต้องเคาะ
ข้างหลังครับข้างหลังครับ
จ้า
เอาอันหนึ่งนะ
ครับหนึ่ง ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก โชเฟอร์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนี่ก็เสร็จภารกิจในการแจกต้นอ่อนทานตะวันครับรับรับ รับต้นอ่อนทานตะวันไปผัดโดยทั่วหน้านะครับเดี๋ยวอีกสิบห้าวันเราจะมาแจกอีกรอบหนึ่งนะครับผมจบการรายงานครับ